Everything. I know these boys.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะแป้งแซบแซบค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะไปเที่ยวที่ Disney World Orlando นะคะ ตอนนี้กำลังรอขึ้นเครื่องอยู่นั่งเครื่องก็จะประมาณสองชั่วโมงค่ะ ฉลองวันเกิดนะคะอ่าวันเกิดของเขาวันที่ ยี่สิบสาม You born in November twenty-third
Yep.
แล้วก็วันเกิดวันที่ เจ็ด พฤศจิกาค่ะ ไปฉลองวันเกิดด้วยกันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ เครื่องบิน
ตอนนี้นะคะก็ลอยอยู่บนอากาศเมฆก็คือเยอะมากเลย ตอนนี้นะคะลงจากเครื่องแล้วก็กำลังนั่งรถไฟนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆรถไฟฟ้า แต่ว่านะคะจะไปที่ที่เราไปขึ้น Uber จ้ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ Airport Orlando แล้วนะคะ นี่ Airport ก็มีที่เขาขาย Mickey เมาส์ด้วยนะ คือ Airport คือใหญ่มากเลยนะคะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้เราก็เรียก Uber นะคะ เพื่อที่จะไปที่รีสอร์ทค่ะ นี่นะคะที่เขารอรถไปที่รีสอร์ทกันจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมีบัสด้วย แล้วก็มีรถตู้ แล้วก็มีแท็กซี่นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ รีสอร์ทที่เราพักจ้า ไปดูข้างในกันเลย แล้ววันนี้นะคะเราจะทำอะไรกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเปิดไฟให้ก่อนนะจ๊ะ เข้ามาดูเลยจ้ะ นี่ วู้มีอ่างอาบน้ำด้วย ทะเดนอุ้ยเธอห้องใหญ่มากเลย เอ้ามีทีวีตรงนี้ด้วยนะ Oh my god, we turn on the T V นี่นะคะทีวีเลิศมาก เปิดเพลงก็ได้หญิงสาว แล้วเรานะคะก็ไปดูในห้องกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนี่จ้า เตร Disney World อันนี้ก็จะเป็นเตรน Happy Birthday ก็คือวันเกิดของเราแล้วก็วันเกิดของคุณสามีนะคะ ด้านนอกนะคะก็จะเป็นวิว สวยมากเลยนะคะที่ Florida
อย่าลืมรอดูนะจ๊ะว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันวันนี้
นะคะวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆไปที่ Disney World ว้าว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Magic Kingdom นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาแล้วจ้า
ด้านในนะคะเขาก็จะมีรถไฟวิ่งไปตามที่ต่างๆนะคะนี่ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะเจอผู้คนเยอะมากที่นี่ยุ่งมากค่ะ
เย้ ด้านในนะคะนี่ Magic Kingdom คนเยอะมากเลยเธอ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นด้านใน
Hey, look at all this candy.
Candy Store ว้าว a lot of candy นี่นะคะมี candy เยอะมาก Lollipop
Man's, I think.
Wow, this is a candy lollipop เยอะมากเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะ Get this Halloween.
That's a pirate one, if you want.
เราก็จะมาเลือกที่คาดผม Mickey กันนะคะ ให้เข้ากับแบบสถานที่นิดนึงสาว
Do I get this or pink one?
I like this one.
This one? Oh, this this one?
Yeah.
This one? This one? Yeah? Babe, do you want some?
เราก็จะไปจ่ายเงินกันนะคะ คนที่นี่ก็คือแบบดีมากเลย ยิ้มตลอด แล้วก็ช่วยเหลือดีมากเลยค่ะ พนักงานที่นี่แล้วก็คนที่นี่นะคะ
Everything's so cute. Ah, <laughs> Magic Kingdom. Everything's so cute.
Castle. There it is. On our way there, we are here to sing for you. You're here to listen to us.
Yeah.
And I hope that we get done first.
Fingers crossed. All right, how about a song about, about those grim grinning ghosts?
เพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ เราก็จะมีแบบ main castle อยู่ด้านหลังเราจะหญิงนี่ ด้านนี้นะคะก็จะเป็น castle นะคะ แต่ว่าเราจะไปดูโชว์ด้านในนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้เขาเปิดก่อนนะคะ ประมาณ สิบโมงสิบห้า
What a great day! This is wonderful!
เขาก็จะมีเวลาโชว์ของ Mickey เมาส์แล้วก็เพื่อนๆของเขานะคะ เป็น live show เป็นโชว์ที่แบบว่าอลังการแล้วก็ตระการตามากเลยเธอ
Love the Friendship Fair! A day of joy and music and having fun together!
เขาก็ไม่ใช่แค่มี Mickey เมาส์แล้วก็โดนัลด์ดักนะคะ แต่เขาก็จะมีตัวละครของวอลต์ดิสนีย์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบ Let It Go ด้วยนะคะ
Come on, everyone! It's time to officially kick off the Magical Friendship Fair! Let's go!
เป็นการแสดงที่แบบว่าประทับใจมากค่ะ เขาก็เต้นแบบว่าใช้แบบว่ารองเท้าแล้วก็เท้าของเขานะคะ แตะๆค่ะ
Donald! Donald Duck, what have you done? After we met Rapunzel and Flynn, we agreed to invite them everything.
I know these boys. They seem a bit rough around the edges, but they're not so bad.
Blondie's right.
เขาก็จะมีตัวละครของ Frozen นะคะ มาร้อง Let It Go ด้วยค่ะ การแสดงนี่นะคะก็คือประทับใจมาก เขาก็แต่งตัวแบบว่าพร้อมมาก พร้อมของเขานะคะ เสมือนจริงมากเธอ ขนลุกเลยนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็เครื่องเสียงนะคะ คืออลังมาก
Oh gosh, it's great to have so many friends here.
Now we can all dance together.
โชว์ก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเต้นครั้งสุดท้าย คือเหมือน slow motion เลยค่ะเธอ แล้วเรานะคะก็จะไปเดินเล่นอยู่ที่ Magic Kingdom กันต่อนะคะ ไปดูว่าวันนี้จะทำอะไรกันบ้าง พ่อใหญ่บ้านก็คือ happy มาก เราก็ happy มากค่ะ หลังจากที่ดูโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปใน castle นะคะ ด้านหลังจ้า ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ Do that again. Donald Duck, Donald Duck.
Forever.
แก๊งนักร้องนะคะกับม้าของเขาก็มาอีกแล้วเธอ เขาก็จะมีการร้องเพลงเดินไปทั่วเลยนะคะ เราก็ขอโบกมือ bye bye บ้างค่ะ ขอเต้นนิดนึงนะคะ ดู <laughs> ย้อนวัยมากเหมือนเต้นหมอลำเลยเธอ <laughs>
ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่ castle นะคะ ด้านในของเขานะคะ ไปดูว่าเป็นยังไงบ้างจ้ะ นี่นะคะ ด้านใน castle เข้าไปเลย โอ้ใหญ่มากเลยนะคะ ทางเดินไปนะคะ หญิงสาวสวยมากเลย <laughs> หนาวนะคะ แต่ว่าเข้ามาใน castle แล้วนะคะนี่แต่ว่าเข้าไปไม่ได้เพราะว่าเขามีการแต่งตัว แต่ว่าเราจะอยู่ในนี้นะคะอู้ดูสิคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเรานะคะ ไปรอขี่ม้าหมุนกันจ้า ขี่ม้าหมุนกันนะ Good babe นี่นะคะเพื่อนๆเราก็รอขี่ม้าหมุนกันนะคะ Babe, can I help you? เย้ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าเข้าไปในน้ำนะคะ เป็นแบบว่าสวยมากเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างจ้ะ
ทางเดินเข้าไปอากาศแจ่มใสมาก แดดดีๆเธอ
Let's go!
Liberty Square.
Born from a small blue egg. In it quite too far. My story's not near as interesting as Ariel's.
เราก็อยู่ด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบจำลองของน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบใต้น้ำมี mermaid ด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะมีการร้องรำทำเพลงแบบสนุกสนานมาก ก็จะเป็นเหมือนอยู่ในท้องทะเลจริงๆเลยนะคะ เขาก็จะมีตัวละครต่างๆของ Walt Disney มาโชว์กันจ้า ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ เครื่องเล่นต่างๆโอ้ใหญ่มากเลย จะไปเล่นอันนั้นกัน ตอนนี้นะคะเราก็รอดูพาเลทนะคะ ที่เขาจะมาเอ่อเดินตรงนี้ไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง พาเลทเขาก็มีความอลังการนะคะ Beauty and the Beast ก็จะมีโชว์ตัวละครต่างๆของ Walt Disney ค่ะ แล้วเขาก็จะมีการเต้นด้วยนะคะ นี่นะคะเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายที่เขาแบบเป็น The Beast นะคะ ขบวนนางเงือกก็ตามมาติดๆเลยจ้า เขาแต่งตัวได้สวยมากเลยค่ะ นางเงือกของเราก็คือเลิศมากนางสวยนะเธอเห็นไหม วันนี้เราก็ขอลากันไปกับขบวนพาเลทนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสาว บ๊ายบายค่ะ